โอ้โห พี่น้อง เนี่ยคืออ่าวัวผู้ใดเนาะเดี๋ยวบ่าวแอดสิตามหาไปถามไปไถ่เพิ่นเนาะครับพี่น้อง ว่าเอ่อเพิ่นเลี้ยงวัวอ่าพันธุ์หยังอยู่บ้านใดเนาะพี่น้อง เนี่ย ตอนนี้คืออ่ามาเลี้ยงวัวแบบไร่ทุ่งเนาะเนี่ยบ่าวแอดเห็นเนาะเนี่ยสวยงามมากเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวบ่าวแอดสิพาไปเบิ่งไปตามหา เจ้าของวัวเนาะครับ ถามไถ่เพิ่นเนาะว่าเพิ่นเลี้ยงงัวจักโตเนาะพอที่อ่าเป็นแนวทางในการเอ่อเบิ่งเนาะครับ เลือกงัวนะที่อ่าเอื้อยอ้ายท่านใดสนใจ นอกเหนือที่จะไปเบิ่งอยู่ตลาดโคกระบือเนาะครับพี่น้องเนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็คือจุดเลี้ยงวัวแบบไร่ทุ่งเนาะปล่อยไปเลยเนาะพี่น้อง เป็นงัวของผู้ใดเนาะเห็นลิบๆอยู่เนาะเดี๋ยวบ่าวแอดสิลงไปถ่ายไปถามเพิ่นเนาะตามบ่าวแอดมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้อง เนี่ยอยากเพื่อเป็นแนวทางเนาะเนี่ยหลายท่านเนาะที่กำลังมองหางัวงามๆเนาะไปเป็นงัวค้ำงัวคูนงัวในคอกของเฮาเนาะเนี่ยบ่าวแอดจากแนะนำมาเบิ่งมาชมตรงนี้เลย ขี่รถผ่านไปผ่านมาลงไปถอบไปถามไถ่ถามกันเนาะแบบพี่แบบน้องกันพี่น้อง ตามบ่าวแอดมาเบิ่งไปชมนำบ่าวแอดพี่น้องโอ้ยมีแต่งัวงามๆมันมีอยู่สองสามเจ้าไปได้พี่น้องเกือบร้อยอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวบ่าวแอดสิพาไปเบิ่งไปชมเนาะครับ สบายดีมิสุขพี่น้องป้องป่ายสุขขู่สุขคนนะครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนนะครับ วันนี้บ่าวแอดได้มีโอกาสมาเจองัวเนาะครับแล้วก็มองหาเนาะครับว่าแม่นผู้ใดเลี้ยงงัวอยู่บ่อนใด เป็นงัวพันธุ์หยังเนาะครับ อยู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใด ตามบ่าวแอดมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะครับว่าเพื่อไปหาแนวทางเนาะให้เอื้อยให้อาย ที่กำลังมองหาอ่างัวไปเลี้ยง เป็นงัวค้ำงัวคูนอยู่ในคอกเนาะครับ ก่อนจะไปเบิ่งไปชมนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าแก่คือเก่าจังหวัดนครพนมเนาะพี่น้องเป็นลูกเป็นหลานเนาะตามบ่าวแอดมาเบิ่งมาชมไปถามไปไถ่ผู้ใดงัวเป็นเจ้าของงัว ว่าเพิ่นสิเคาะราคงราคาหรือว่ามีแนวถกแนวทางเนาะครับ ติดต่อ หากันเป็นพี่เป็นน้องกันอยากได้งัวงามๆไปเลี้ยงเนาะครับพันธุ์หยังตามบ่าวแอดมาเบิ่งมาชมนำบ่าวแอดกันครับ เนี่ยก็เป็นการเลี้ยงงงเลี้ยงงัวเนาะเดี๋ยวบ่าวแอดสิพาไปเห็นแล้วเนาะครับเจ้าของงัวเนาะเพิ่นก็มาลัดงัวย้านงัวลงไปอ่ากินคงกินข้าว เพิ่นเนาะเนี่ยพี่สาวคนสวยเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อ่าพี่สาวชื่อหยังเนาะครับ
ชื่อเล่นบ่
ครับ
ชื่อเต้จ้า
พี่เตเนาะครับ อยู่บ้านหยังเนาะครับ
จ้าบ้านโนนหอม
บ้านโนนหอมตำบล
ตำบลโคกศรี
ครับ
อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม
พี่พี่สาวเลี้ยงงัวพันธุ์หยังครับ
บามัน
บรามันธรรมดาบ่
จ้า บามันธรรมดา งัวกลาง
อ๋องัวกลางเนาะครับเนาะเป็นจั่งใดเลี้ยงง่ายอยู่บ่ครับเอื้อย
จ้า จ้า ง่าย
อืมจักโต
บ่ยากปานใดงัวสิบเอ็ดตัว
งัวสิบเอ็ดตัวเนาะครับ
อ่า
อ่าการเลี้ยงน่ะ มีการให้เอาหงอาหารแบบใดครับ หรือว่ามาเลี้ยงปล่อย
เลี้ยงปล่อยธรรมชาตินี่จ้าบ่ได้ให้อาหารหยัง
โอ้
เลี้ยงธรรมชาติ
อืม ไร่ทุ่งเนาะครับ
จ้า ตามทุ่งนาแบบนี้แหละนี่
นั่นแหละผมผมขี่รถผ่านไปผ่านมาแล้วเหลียวเห็นเอ้าไปทางใดเนาะเจ้าของงัวว่ะ <laughs> อยากมาขออ่าคำแนะนำเนาะครับ จากเอื้อยเนาะอ่าในการเลี้ยงงัวเนาะครับ แม่นผู้ใดสนใจเนาะนอกเหนือที่จะไปอ่าไปเบิ่งในตลาดโคกระบือบัดเนี้ยเพิ่นอยู่ใกล้ๆละแวกใกล้โคกใกล้เคียงเนาะอ่าเป็นแนวทางให้คนที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นว่าเป็นอาชีพเสริม
จ้า จ้า
หรือว่าจะทำเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้เนาะการเลี้ยงวัว
จ้า ได้
ในการอ่าเลี้ยงงัวเนี่ยมันดีไปใดเนาะครับ
อันดีแบบอย่าง อันแบบเวลาเราอันบ่ได้ไปทำการทำงานก็อยู่บ้านก็เลี้ยงงัวบ่มีมาก็ขายงัวใช้
อืม อืม เป็นธนาคารในครอบครัวเนาะเป็นเงินก้อน
จ้าสำบายแบบนี้แหละ อ่า
โอ
บ่ได้ไป้ทำงานกรุงเทพกรุงไทยนำหมู่
โอ
เลี้ยงงัว้
ครับ
ใช้
ปีปีหนึ่งก็ปล่อยไปปีละจักโตเนาะครับ
สบาย แล้วแต่เวลาอันคำ
ขัดสน
จ้ายามใดขัดสนบ่บ่มีเงินใช้จั่งขายออก
โอ้ เป็นเงินก้อนเนาะพี่เนาะ
จ้า บ่ได้ไปทำงานแต่หากเลี้ยงงัวแบบนี้แหละทุกมื้อ
เนี่ย อืม อันเนี้ยบอกชัดๆเลยเนาะพี่หยังอีกเนาะครับแล้วอีกรอบ
ชื่อเต้จ้ะ
พี่เตเนาะครับเนาะ อยู่บ้านโนนหอมเนาะครับ
จ้าบ้านโนนหอม
อ่า ตำบล
ตำบลโคกศรี
อืม
อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม
นี่พี่เตของเราเนาะครับ อ่าซอยบ่าวแอดได้อย่าบอกพอสิเฮ็ดคร่าวๆได้อย่าบอกครับ ไปเบิ่งงัวว่า อ่าเคาะราคาให้เอื้อยอ้ายที่ท่านใดสนใจเนาะอยากได้เลี้ยงงัว อ่าบรามัน เนาะ
ประมาณจ้า
ของบรามันตรงนี้นะแม่นบ่
จ้าประมาณ
แต่ละตัวแต่ละตัวพี่เอ่อ ช่วยแนะนำผมได้อยู่บ่ครับ ว่าตัวละจัก เท่าใดเท่าใดนะครับ
โอ้ อันนี้ยังตีราคาบ่ถูกอันนี้
อ๋อ ครับ
<laughs> เพราะว่ามันยังอันนั้นอยู่ มันยังบ่สมบูรณ์
อ๋อแต่ตรงนี้ล่ะคือเราปล่อยในเลี้ยงในคอกไล่เมื่อแล้วกลับมาเพิ่งจะเอามา
จ้า
ปล่อยไร่ทุ่งเนาะเพื่อว่าจะ
จ้าปล่อยตามทุ่ง
ตรงนี้ก็คือจะเป็น ฤดูเกี่ยวข้าวเลยเนาะเริ่มเลยเนาะทางโซนนี้เนาะ
คำเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็สำบายเอ็ดคอกแล้วก็ปล่อยตามทุ่งนาเลยบัดนี้
อืมตรงนี้น่ะคือที่บ่าวแอดมาเห็นน่ะบางเทื่อก็เกือบเป็นร้อยเนาะหลายหลายเจ้าเนาะมารวมกันเนาะ
จ้าเป็นร้อยหลายมันหลายหลายเจ้าภาคนั้นก็มีเจ้านั้นก็มีทางนั้น
แม่นผมเห็นอยู่หลายตรงนี้น่ะ
จ้ามันหลายเจ้า
แถวบ้านโนนหอมเฮาน่ะเลี้ยงหลายเนาะวัวเนาะ
แต่โนนหอมมาหลาย
เป็นจั่งใดการชีวิตการเป็นอยู่หรือการเลี้ยงงงเลี้ยงวัวเมื่อยอยู่บ่ครับเอื้อย
แต่เวลาฝนตกนะอยากเมื่อยแต่เวลาแดดแบบนี้ก็ธรรมดาเวลาเก็บเกี่ยวข้าวนี่สำบายบ่ได้ยากปานืใด
อ ม
ส่วนมากมันยังยากแน่แต่ยามฝน
ครับ ไกลอยู่บ่บ่อนอยู่บ่อนเซาที่มาเนี่ยประมาณจักโล
แต่ แต่ว่าบ่ เอามาอยู่ในนาขังไว้อยู่ในนาแต่ก็บ่ยากปานใด
อ๋อครับ
ธรรมดา จ้ะ
ไร่นาตะกร้าเด้อซะได้เฮ็ดอยู่บ่ปีนี้
เอ็ดก็แบบนี้แหละนี่
โอ้ก็เลย
<laughs> บ่มีข้าว
เพราะว่าเราก็อาศัย อั่นฝนเนาะ
อ่าบ่มีข้าว
ถ้ามืดปีใดที่ฝนบ่ดีเราก็ได้แบบนี้ได้เนาะครับ
แบบนี้แหละนี่มีแต่หญ้าแบบนี้แหละนี่
ก็เลยหันมาเลี้ยงวัวยังได้กว่าอ่าเฮ็ดนาอยู่เดะเนาะครับเห็นเพิ่นหลายคนเพิ่นเว้าแม่นบ่
จ้า แม่น
เลี้ยงวัวมันยังดีกว่าเฮ็ดนา
ขายงัวกับซื้อข้าวกินก็ได้กว่า
อืม เพราะว่าพ่อโพงเพิ่นว่าน่ะโอ๊ยถ้าแม่นให้ไปนั่นน่ะให้เพิ่นอ่าขอที่เพิ่นไว้สิบห้าสิบหกไร่น่ะเอาไว้เลี้ยงวัวเพิ่นเอาข้าวให้เขา
แม่น แม่น
เนี่ยพ่อโพงเพิ่นเว้าน่ะ
แบบเดียวกันเลยสำบายเลี้ยงงัวน่ะเอ็ดนาก็แบบนี้แหละนี่มีแต่หญ้านี่บ่ได้ข้าว
อืม โอ
ปล่อยงัวกินอะไรแบบนี้
้ ครับอืมไปเบิ่งงัวกันเนาะครับพี่เนาะ
อ่ะ
เนี่ยใครสนใจเนาะในการเลี้ยงวัวเนาะเบิ่งพี่น้องกินหญ้าเก่งเก่งเนาะเนี่ยตาฮักตาแพงตุมุติมิเนาะพี่น้องคักหลายเนาะเป็นอาชีพนะอยู่กับที่ของเราเนาะเฮาก็นั่งนอนเฝ้าอ่าคอยแต่รัดเนาะ ทำงานเราไม่ต้องกลัวมีคนด้งคนด่าเพิ่นว่าเนี่ยพี่เตบอกสบายใจบ่ต้องไปเป็นลูกจ้างผู้ใดเป็นนายเจ้าของเพิ่นว่านี่การเลี้ยงวัวนี่พี่น้องที่บ่าวแอดเคยแนะนำตลอดตลอดเนาะเนี่ยเป็นรุ่นต่อรุ่นกินบ่เบิดเพิ่นว่าเพราะหยังเนี่ย ขายไปเฮาก็ขุนลูกเนาะ ใหญ่ไปแล้วเพิ่นก็ปล่อยออกไปเนาะ เหลือเหลือกินเหลือใช้เนาะครับอยากได้เงินก้อนก็เหมือนเป็นธนาคารของครอบครัวฮะ จากคำบอกของพี่เตเพิ่นบอก เนี่ยเฮ็ดนาบ่ได้ซ้ำเลี้ยงงัวได้เพิ่นว่า เนี่ยบ่าวแอดก็เลยสนใจเนาะครับเราก็จะพาไปเบิ่งเนี่ยถ้าเอื้อยถ้าอ้ายคนใดอยากเลี้ยงวัวเนาะเนี่ย ไกลบ่อนใดก็ไปบ่อนนั้นเนาะครับคลิปเก่าๆของบ่าวแอดก็ดูเนาะครับว่ามันอยู่ใกล้อยู่ไกลหรือว่าอ่าโทรมาสอบถามบ่าวแอดก็ได้ว่าพี่เพิ่นอยู่บ้านใดเนาะฮู้จักแต่ชื่อได้คนอีสานบ้านเฮาบ่ต้องมีเบอร์โทรก็ได้ไปถามก็ได้เขาจะบอกกันเองเนาะ คนอีสานบ่แล้งน้ำใจเนาะพี่น้องเนี่ย กินง่ายอยู่ง่ายอยู่แบบพอเพียงและเพียงพอในแบบฉบับของเราเนาะครับเนี่ยเป็นอาชีพ ที่ดีมากๆเลยนะตรงนี้เนาะครับเนี่ยของคนอีสานบ้านเฮาเนาะเป็นอ่าอาจจะว่าเป็นอาชีพเสริมก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเนาะจะมีสวนยงสวนยางเนาะนี่แหละคือจะเป็นธนาคารเป็นเงินเก็บของครอบครัวเนี่ยที่บ่าวแอดเคยพาไปดูตลอดตลอดเนาะเนี่ยการเลี้ยงวัวเนาะครับพี่น้องสุดปังจริงๆของบ้านโนนหอมเนี่ยก็จะมีอ่าคอกวัวหลายๆที่เนาะครับเนาะเหมือนพี่เตเห็นบ่ให้เพิ่นก็ไปยืนเฝ้าแต่เพิ่นอยากไปนั่งอยู่แล้วบ่าวแอดมาเพิ่นเลยมายืนอยู่แบบ <laughs> เนี่ยแดดเปรี้ยงๆเนาะครับเนาะเนี่ยอืมแล้วก็มาลัดลัดหยังเพื่อบ่ให้เพิ่นไปกินข้าวเพิ่นแต่ตรงนี้น่ะมันมีหญ้าเนาะเนี่ยเห็นบ่เนี่ยหญ้าทั้งนั้นเลยเนี่ยอาหารวัวชั้นดีบ่ได้เปลืองหยังเพิ่นว่านะบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายเนี่ยปล่อยเพิ่นไปกินตามไร่ทุ่งเห็นบ่เนี่ยเนี่ยวัวพันธุ์กลางเนาะตรงเนี้ยเนี่ยเสริมสร้างรายได้สุดปังบ่าวแอดขอ confirm เลยเนาะพี่น้องเยี่ยมเบิ่งแน่เพิ่นเลี้ยงวัวเนาะครับเป็นอาชีพเสริมเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะเดี๋ยวบ่าวแอดสิมาถามเอื้อยเพิ่นเนาะว่าเอ่อถ้าเหมือน เอฟ ซี เพิ่นทักมาบอกว่าหาเลือกวัวอ่าพันธุ์พื้นพื้นบ้านอ่าไทยใหญ่ให้เบิ่งแหน่ครับว่าเพิ่นอยากได้แบบโคมเนี่ยเนี่ยไปถามเพิ่นก่อนเด้อเนี่ยครับอ่ามันมีคนถามบ่าวแอดมาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะอ่าในการเลือกวัวนะครับอ่าถ้าเป็นวัวอ่าโคมน่ะโคมละเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าเป็นโคม
สี่สิบห้า
นะเพราะว่างัว
ลูกจักเดือนแล้ว
ลูกบ่
ครับ
สี่เดือน
ลูกสี่เดือนอ๋อ
กับห้าเดือน จ้ะเพราะว่างัวนี่มันมีแต่เป็นโคม
โอ้เพิ่นเพิ่นสิปล่อยเป็นโคมครับเดี๋ยวนี้อยู่บ้านโนนหอมเนาะ
จ้ะ
อ่าตำบล
ตำบลโคกศรี
โคกศรีอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมเฮานี่ทักมาได้มีเบอร์โทรบ่ครับ
โอ้ยเบอร์โทรนี่บ่จื้อเด้อ <laughs>
เออเพิ่นอยู่อยู่อยู่ทางพี่เพิ่นบ่อยากเล่นโทรศัพท์คือ
เออออกมานำงัวบ่ค่อยถือโทรศัพท์
อ่า เออ ครับเนี่ยเพิ่นจะปล่อยเป็นโคมเนาะค่ะเดี๋ยวบ่าวแอดพาไปเบิ่งเด้อบ่เนี่ยพี่สาวเพิ่นบอกว่าวัวที่เพิ่นสิปล่อยตรงนี้นะคือต้องปล่อยเป็นโคมเนาะครับเนาะอ่าสี่สิบห้าเนาะครับโคมหนึ่งเนาะเนี่ยแม่ลูกเนาะตรงนี้ใครสนใจเนาะครับอ่าทักมาอ่าหาบ่าวแอดได้เนาะเพราะว่าบ่าวแอดจะอ่าโทรประสานให้เนาะเพราะเพราะเพิ่นบ่ได้มีเบอร์โทรศัพท์เนาะเนี่ยตรงนี้คือการเลี้ยงวัวเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะครับมีแต่ตัวงามๆเด้อพี่น้องนี่งัวเพิ่นเห็นบ่เนี่ยเนี่ยเพิ่นจะปล่อยเป็นโคมเนาะแม่ลูกเนี่ยเห็นบ่เพิ่นปล่อยแต่ละเทื่อนะเนี่ยที่อ่าทักบ่าวแอดมาเนาะพี่ๆที่เพิ่นสนใจเนาะเพิ่นทักมาบ่ไปหาอ่าวัวที่เพิ่นปล่อยเป็นโคมให้ผมแน่ครับเพิ่นเอาไปให้ไปเบิ่งแน่นี่มาเบิ่งมาชมกันตรงนี้น่ะคู่แม่ลูกเนาะครับตรงเนี้ยเนี่ยสวยๆงามๆเนาะเนี่ย เนี่ย นอกเหนือเนาะที่เราจะไปเบิ่งอยู่ตลาดโคกระบือเนี่ยเราจะมาอยู่ตามอ่าที่เพิ่นเลี้ยงโดยตรงเลยเนี่ยที่บ่าวแอดเคยนำเสนอหรือพาไปเบิ่งไปชมนำตลอดเนาะเนี่ย เนี่ยการเลี้ยงวัวเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเป็นอาชีพเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าหยังตรงนี้การทำนา อ่าเพราะว่าหยังเอื้อยเพิ่นบอกเนี่ยเพิ่นก็ทำนาเนาะจะได้ปล่อยให้วัวกินเพราะว่าหยัง ปีนี้ฝนบ่ดีเนี่ย เพิ่นก็เลย ตรงบ้านโนนหอมเพิ่นก็เลยหันมาเลี้ยงวัวกันเบิดสุขุสุคนเกือบสุคนเลยเนาะครับแต่ละบ้านก็มีวัวเนาะ เนี่ยเพราะว่าหยังข้าว บ่ได้ซ้ำเลี้ยงวัวได้เพิ่นว่า เป็นเรื่องจริงนะที่บ่าวแอดมาอ่า ทางพี่เพราะว่าเพิ่นอยู่ บ้านของเพิ่นเป็นโคกเนาะครับแต่บ้านบ่าวแอดเนี่ยเป็นที่ลุ่มเนาะ ตรงนี้เพิ่นเลยหันมาเลี้ยงวัวกันเยอะเนาะครับ ขายวัวซื้อข้าวกินมันดีกว่าเพิ่นว่า เนี่ย ขัดสนเงินทองกับปล่อยวัวไปเพิ่นว่าเนี่ยเห็นไหมคู่แม่ลูกเนาะครับเนาะเนี่ย สี่หมื่นห้าเพิ่นว่าเนี่ย ใครสนใจแต่ละแต่ละโคมแต่ละโคมหลายโคมเนาะครับชุดนี้น่ะเนี่ย สิบกว่าตัวได้เพิ่นเลี้ยงตรงนี้น่ะ ขัดสนเงินทองเพิ่นก็ปล่อยไปเพิ่นว่า เนี่ย ในการเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะของบ้านโนนหอมเนาะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นแบบเลี้ยงแบบไร่ทุ่งเลยเนาะพี่น้องเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นหญ้าเนาะเนี่ย เอาไว้ให้งัวกินพี่น้องข้าวเพิ่นเฮ็ดนาคือกันเด้แต่บ่ได้ข้าวเพราะว่าฝนมันบ่ดีปีเนี้ย เนี่ย เบิ่งงัวเพิ่นน่ะ นะท่านผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยหั่นน่ะที่บ่าวแอดบอกเนาะมาเลี้ยงงงเลี้ยงวัวเนี่ยตรงนี้คือเป็นอาชีพที่ โอเคมากๆเนาะ ไม่ต้องทำอะไรเลยคอยตลาดงัวบางครั้งก็ไปที่เดินกว้างๆเนาะครับก็ปล่อยเลี้ยงไปเนาะเนี่ย อืมนี่คือการเลี้ยงวัวแบบไร่ทุ่งเนาะครับพี่น้อง เนี่ยพี่เพิ่นก็แตะก่อนเพิ่นก็ไว้อยู่ในคอกบัดนี้ล่ะหน้านี้บัดฝนมัน อ่าบ่ได้ตกเพิ่นก็ปล่อยออกมาเนาะพี่น้อง เนี่ย บัดนี้ บ่าวแอดก็พามาเบิ่งมาชมเนาะครับ การเลี้ยงวัวเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวของบ้านโนนหอมเนาะครับ พามาเบิ่งมาชมเรียบร้อยบ่าวแอดสิขออำลาพาจากก่อนเด้อครับกับพี่เตเนาะครับ อ่าขออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน มั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมปกปักรักษาเอื้อยอายน้องนุ่งให้อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีมีสุขนะครับ สุขคู่สุขคนรุ่งเรืองเรืองเหลื่อมนะครับ เด้อหักหลายแพงหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์เป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่ จังหวัดนครพนม ให้เป็นลูกเป็นหลาน สู่อมอกอมใจคือเก่าเด้อครับ เด้อไปแล้วเด้อเด้อหักหลายแพงหลายครับบ๊ายบายครับ